สวัสดีครับในคลิปนี้จะเป็นคณิตคิดง่ายๆเป็นการคูณเลขที่มีศูนย์คั่นกลางนะครับ เลขที่มีศูนย์คั่นกลางก็คือจะต้องเป็นเลขหลักร้อยขึ้นไปซึ่งมีศูนย์คั่นกลางอยู่ วิธีการจะทำอย่างไรเอาเรามาดูกัน อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง หนึ่งร้อยห้าคูณด้วยสามร้อยสอง วิธีการเราก็นำเลขตัวหน้านี่ เลขหนึ่ง กับเลขสามนี่คูณกันก่อน หนึ่งคูณสามก็ได้เท่ากับสาม เสร็จแล้วนำตัวหลังนะครับก็คือห้ากับสองคูณกัน ห้าคูณสองก็จะได้เท่ากับ ห้า สองเป็น สิบนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาคูณทะแยง คูณทะแยงก็คือนำสาม คูณกับห้า สามคูณห้าก็ได้เท่ากับสิบห้า เสร็จแล้วนำสองคูณกับหนึ่ง สองคูณหนึ่งก็ ก็ได้เท่ากับสอง เสร็จแล้วนำสิบห้ากับสองบวกกันก็เป็นสิบเจ็ด สองกับสิบห้าบวกกันสิบเจ็ดก็นำมาเขียนเป็นสิบเจ็ดอยู่ตรงกลางนะครับก็จะได้คำตอบ เป็นสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์นะครับ หรือข้อสอง เจ็ดร้อยห้าคูณด้วยห้าร้อยสี่อันดับแรกเราก็นำตัวหน้ามาคูณกันก่อนนำเจ็ดกับห้าคูณกันนะครับเจ็ดกับห้าคูณกันเจ็ดห้าสามสิบห้า ได้สามสิบห้าเขียนสามสิบห้าไว้เสร็จแล้วก็นำ ห้า กับสี่คูณกันนะครับ ห้าสี่ก็ยี่สิบก็เขียนยี่สิบไว้ ด้านท้ายเสร็จแล้วก็เป็นการคูณทะแยงกัน คูณทะแยงนะครับห้าคูณห้าก็เป็นยี่สิบห้า เสร็จแล้วก็นำสี่คูณทะแยงมาด้านนี้ คูณทะแยงสี่คูณเจ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบแปดนะครับเจ็ดสี่ยี่สิบแปด เสร็จแล้วก็นำยี่สิบแปด กับยี่สิบห้าบวกกันนะครับก็จะได้เป็น แปดบวกห้าก็จะได้เท่ากับสิบสาม สิบสามเขียนสามทดหนึ่งไว้สองบวกสองก็เป็นสี่บวกกับหนึ่งก็เป็นห้า เพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับห้าสิบสามนะครับห้าสิบสามก็นำมาเขียนใส่ตรงกลางนี้ เพราะฉะนั้นผลของ การคูณกันนะครับก็คือเจ็ดร้อยห้าคูณด้วยห้าร้อยสี่ก็คือ สามห้าห้าสามสองศูนย์นะครับ กรณีข้อสามนะครับก็ทำเช่นเดียวกันก็นำเลขตัวหน้ามาคูณกัน นำแปดกับห้าคูณกันแปดห้าเป็นเท่าไหร่แปดห้าสี่สิบ ก็เขียนสี่สิบไว้ เสร็จแล้วก็นำสามกับห้าคูณกัน เอามาคูณกันนะครับสามกับห้าคูณกัน สามห้าก็เป็นสิบห้า เสร็จแล้วก็เป็นการคูณทะแยงนะครับคูณทะแยง คูณกันนะครับเป็นการคูณทะแยงสามคูณห้าก็เป็นสิบห้า แปดห้าก็เป็นสี่สิบนะครับเสร็จแล้วน นำสี่สิบ กับสิบห้าบวกกัน ก็จะได้เท่ากับ สี่สิบบวกสิบห้า ก็จะได้เท่ากับเป็นห้าสิบห้า นะครับก็นำห้าสิบห้ามาเขียนใส่ตรงกลาง ก็จะเป็นคำตอบนะครับของ ห้าร้อยห้าคูณด้วยแปดร้อยสามนะครับนำเลขตัวอื่นมาคิดดูนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ